ในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำงานอะไร หรือพบเจอผู้คนแบบไหน สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่คุณจะต้องอยู่รอดนะคะ แต่มันคือการที่คุณจะต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้ดี และอยู่ให้เจริญก้าวหน้าค่ะ หลายคนเก่ง หลายคนมีความสามารถ แต่พวกเขาก็มักจะพัง เพราะเขาไม่รู้จักวิธีการวางตัว เขาไม่รู้จังหวะของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น คนบางคนมีโอกาสทอง มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ก็กลับรักษามันไว้ไม่ได้ เพราะพวกเขาไม่เคยเข้าใจมนุษย์อย่างแท้จริง และบางคนไปอยู่ที่ไหนเขาก็เจริญรุ่งเรือง เพราะว่าพวกเขามีสิ่งที่เรียกว่า เทคนิคการอยู่เป็น ไม่ต้องกังวลไปนะคะ วันนี้ครูเก๋จะพาคนทุกคนไปรู้จักกับเทคนิคลับนี้ค่ะ เทคนิคที่คุณไม่ต้องพึ่งโชคชะตา และก็ไม่ต้องรอโอกาส แค่คุณรู้จักวิธีอยู่เป็น คุณก็จะอยู่รอดได้ในทุกที่ อยู่ได้กับทุกคน เข้ากับทุกคนได้ง่าย สร้างชีวิตที่มั่นคงได้ด้วยคู่ตัวของคุณเองนั่นเองค่ะ เทคนิคข้อที่หนึ่ง คุณต้องเป็นคนฟังให้มากกว่าพูด คนฉลาดเขาไม่รีบแสดงตัว คนที่อยู่เป็นไม่ใช่คนที่รีบโชว์ ไม่ใช่คนที่พูดทุกเรื่อง แต่คือคนที่เขาฟังอย่างเข้าใจ การฟังมากกว่าพูดจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ผู้อื่น เรียนรู้อารมณ์ เรียนรู้บรรยากาศ และก็ความคิดในวงสนทนาค่ะ คนที่พูดเยอะจนอาจจะดูเด่น แต่คนที่ฟังอย่างลึกซึ้งจะเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่า หลายคนคิดว่าต้องแสดงตัวต้องยกมือขึ้นพูดต้องเสนอความคิดเห็น ต้องแสดงออกให้คนเขารู้ว่าฉันเก่งสิ ฉันจะได้เป็นคนคุมเกม แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณต้องจำไว้ว่า คนที่พูดก่อนมักจะเป็นคนที่ถูกประเมินก่อน แต่คนที่ฟังจนเข้าใจแล้วจึงค่อยพูด คำพูดจะมีน้ำหนักและที่สำคัญ คนเขาจะเชื่อฟังในความทรงพลังนั้นค่ะ